ผมปั๊บเรียบร้อยนะครับผมได้รับเรียบร้อยสำหรับไอวอลหมาชิบะฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้จะมาสอนรับในส่วนไอวอลฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับเห็นน้องๆหลายคนทักมาให้พี่รีวิวให้นั่นเองนะครับหลายคนก็ยังไม่รู้ในส่วนกิจกรรมรับไอวอลฟรีๆจะรับยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่าอยู่ในส่วนเซิร์ฟอะไรนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนนะครับผมกิจกรรมใหม่กันก่อนนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดก็จะมีในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพี่พามาดูนะครับกิจกรรมอัปเดตใหม่ล่าสุดก็จะเป็นนี่เลยนะครับผม skin ปืน Farafel Evo นั่นเองนะครับมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับไปเรากดเข้าไปดูกันนะครับก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับสำหรับสีส้มเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นนกตัวนี้ด้วย ที่เอาดูใหม่ดิโอ้ยดูดิปึ๊บ ฟึบโอ้โหเท่ว่ะ อย่างเท่นี่เป็นไง โอ้โหค่า stat ก็คือ damage บวกถึง2กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ magazine -1นะครับแล้วก็เจาะเกราะบวกอีก1นั่นเองนะครับส่วน สีน้ำเงินนะครับผมนะสีน้ำเงินเนี่ยก็จะค่าสถานะเนี่ยนะครับระยะบวก2นะครับเน้นไปที่ระยะนะครับแล้วก็อัตราการยิงบวก1ความเร็ว reload -1นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนอันนี้สีอะไรวะ ขาวเนาะอันนี้เรียกเป็นสีขาวแล้วกันนะครับอันนี้สีส้มนะส้มเหลืองนะครับนี่ ค่า stat ก็คืออัตราการยิงบวก1นะครับ magazine -1แม่นยำบวก2โอ้โหเท่จัดบอกเลยว่าเท่จัดนี่ดูเวลาถือประมาณนี้ โอ้โห อันนี้เข้ากับกล้ามทองนะเวลาถือดูดิโคตรเข้ากันอ่ะโอ้โหเท่นะครับส่วนสีเขียวนะครับสีเขียวค่า stat ก็คือระยะบวก1นะครับความแม่นยำ-1นะครับเจาะเกราะบวกถึง2เลยโอ้โห เกราะแทบแตกเลยเนี่ย <laughs> เกราะเวล3เอาอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหเกราะ4น่าจะแตกกระจุยอะนะครับผมประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพิมพ์เขียวนะครับสามารถเอาเก่ามาแลกเป็นพิมพ์เขียวตัวใหม่ได้เลยนะครับผม3อันแลกได้1อันปะประมาณนั้นนะครับผมนี่นะครับชอบอันนี้ว่ะดู โคตรเท่นะครับผม ในส่วนกิจกรรมนี้ใครหมดกี่เพชรเหมือนเดิมอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่กันด้วยนะครับหรือว่าบอกคนอื่นด้วยเพื่อจะเป็นแนวทางในการสุ่มของ คนอื่นๆนั่นเองนะครับผมเนาะเพื่อจะเป็นแนวทางในการสุ่มเขาจะได้เตรียมเพชรมาสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งตอนนี้สามารถรับได้แล้วก็คือเป็นกิจกรรมอะไรอะรับ skin มอเตอร์ไซค์อะพี่รับไปแล้วมันหายไปแล้วมั้งเนี่ยนะครับใครที่รับแล้วคอมเมนต์บอกพี่ด้วยเนาะนะครับสำหรับ skin มอเตอร์ไซค์แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นในส่วนตัวนี้ นะครับของ BTS น่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วมั้งนะเป็นโทเค็นตัวนี้อยู่ในส่วนกล่องร้านค้าตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นร้านค้าตรงไหนเอ่ยกล่องตรงนี้ไงนี่25 เพชรนะครับก่อนหน้านี้เป็นกล่องอันนี้นี่เป็นชุดแรมเพจนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะมีชุด3ชุดนะครับแล้วก็จะมีชิ้นส่วนนะครับความทรงจำสีทองนะครับแล้วก็จะมีโทเค็น BTS ชิตตันนั่นเองเพื่อจะไปสุ่มเอาชุด7ชุดนั่นเองนะครับแต่ได้ชุดเดียวนะครับนี่เห็นปะนะครับก็คือต้องใช้100โทเค็นสำหรับ แลกชุดนะครับอย่างอื่นก็คือ100นะครับแล้วก็1โทเค็นนั่นเองนะครับผมเนาะกิจกรรมนี้มีถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ยน่าจะอยู่นานอยู่หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่ากิจกรรม BTS เนี่ยเหลืออีก6วันเท่านั้นนะครับเหลืออีก6วันเท่านั้น นะครับเนี่ยเห็นไหมเหลืออีก6วันเท่านั้นนะครับพี่ก็ได้ชุดฟรีไปแล้วนะครับผมได้ชุดฟรีก็คือเป็นชุดนี้สีขาวตัวนี้นะครับนี่นะครับพี่ก็ไม่อยากเติมเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าพี่ไม่ค่อยชอบชุดเท่าไหร่นะครับใครที่ชอบก็สามารถสุ่มเอาได้เลยนะครับส่วนตัวพี่ก็คือใจพี่อยากได้ชุดม่วงนะครับสีม่วงตัวเนี้ยเนี่ยตรงกลางเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ก็เฟลเลยก็ไม่เอานะครับก็เอาชุดนี้แหละชุดเดียวนะครับก็ดีแล้วแหละเป็นชุดฟรีนะครับผมแต่ว่าชุดอื่นก็ ต้องสุ่มนะครับต้องสุ่มเอาโทเค็นมาหมุนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ส่วนกิจกรรมนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับสงกรานต์ดีเฟเทมนั่นเองนะครับจะเริ่มวันที่11ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีของรางวัลเนี่ยก็จะเป็น ยังไงอะ skin ปืนสเปซนะครับถาวรแล้วก็จะมีบัตรสร้างห้องคับแลนนะครับมีตั๋วแลกเปลี่ยนปืนนะครับผมนี่นะครับผม login เฉยๆนะครับผมเนี่ยช่องแรกนะครับผมส่วนอันที่2ก็คือเป็นกิจกรรมศาสตร์ออนไฟนะครับก็จะมีชุดนะครับ OVP ผู้หญิงเนี่ยฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีชุดหล่อเท่นะครับหล่อเท่ชุดของปีที่แล้วนะครับที่อยู่ในส่วนตู้สุ่มกาชา5เหรียญนะครับมาแจกฟรีกันด้วยแล้วก็จะมีคู่หูนะครับคู่หูตัวใหม่นะครับผมนะแล้วก็จะมีกระทะ OVP นะครับผมมีไอวอล OVP แจกฟรีกันด้วยนะครับน่าจะ นำโทเค็นนะครับมาแลกในส่วนของรางวัลนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมศาสตร์ออนไฟนะครับส่วนอันบนเนี่ยก็จะเป็นรางวัล login เฉยๆนะครับเข้าในเกมก็คือรับได้เลยในส่วนนี้นะครับผมนะก็น่าจะ7วันหรือเปล่าวะนะครับผมวันสุดท้ายก็จะเป็นของ skin สเปซถาวรนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนคู่หูเดี๋ยวพี่พามาดูคู่หูกันก่อนนะครับคู่หูตัวใหม่เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านของตัวนี้เดี๋ยวพี่พามาดู จะอยู่ข้างบนมันล็อกอยู่นะครับนี่นะครับผมเป็น คู่หูซาซิลนั่นเองนะครับนี่เห็นไงโคตรเท่นะครับผมก็มี2 skin ด้วยกัน2สีด้วยกันนะครับนี่ นะครับ ส่วน skill นะครับก็คือเดี๋ยวพี่เลื่อนไปเลเวล7เลยแล้วกันนะครับก็คือทุกครั้งนะครับที่ผู้ใช้ใช้กล่องพยาบาลนะครับกล่องเสริมเกราะนะครับผมมีโอกาส 50% ที่จะ ไม่เสียไอเทมดังกล่าวนะครับ cooldown 70 วินั่นเองนะครับโอ้ไม่เสียไอเทมเลยเหรอนะครับโคตรโคตรโกงนะบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับสำหรับคู่หูตัวนี้นะครับรอกันได้เลยนะครับแจกฟรีแน่นอน 100%นะครับผมในส่วนปฏิทินการรับของฟรีกิจกรรมวันสงกรานต์นั่นเองนะครับในส่วนชุดเขียวเนี่ย พี่เข้าดู 2 ตัวเกมแล้วนะ ถ้า Free Fire ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นชุด OVP ของผู้ชายยังติดบั๊กอยู่นะครับสำหรับแบนเนอร์เก่านะครับส่วน Free Fire Max เนี่ยก็คือหายแล้วนะครับเป็นแบนเนอร์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชุดหล่อเท่สีเขียวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ทีนี้มาเราไปอัพไป รับในส่วนไอวอลกันดีกว่านะครับสำหรับไอวอลชิวะฟรีๆถาวรนะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็วาร์ปมาในส่วนเซิร์ฟอินโดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีกิจกรรมสายฟรีนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเล่นครบ 80 นาทีนะครับผมก็คือจะได้รับในส่วนไอวอลนะครับหมาชิบะฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับนี่เลยเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะก็คือตอนนี้เนี่ยพี่เล่นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีแอร์บอร์ดนะครับนี่รับไปเลยแล้วก็จะมีตั๋ว EVO นะครับ3ใบฟรีๆนะครับผมจำกัดเวลาด้วยนะครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายก็จะเป็นไอวอลหมาชิบะนะครับผมมากดรับไปเลยนะครับผมปั๊บเรียบร้อยนะครับผมได้รับเรียบร้อยสำหรับไอวอลหมาชิบะฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับในส่วนเซิร์ฟอินโดนั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้ก็อย่าลืมเข้ามาในส่วนเซิร์ฟอินโดกันด้วยนะครับพี่บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยยังเล่นอยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟอินโดนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่พาไปดูของฟรีอื่นๆบ้างนะครับบอกเลยว่าของฟรีโคตรเยอะนะครับในส่วนเซิร์ฟอินโดนะครับนี่ นะครับแล้วก็พวกกางเกงฟรีนะครับจะอัปเดตเข้ามาวันที่ 12 นะครับ 12 เมษายนนะครับแล้วก็เสื้อนะครับจะอัปเดตเข้ามา วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เลยนะครับพร้อมกับกิจกรรมวันสงกรานต์ของเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับทีนี้กิจกรรมอื่นมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่พาไปเช็คดูนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดาบฟรีนะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมเก็บโทเค็นมาแลกตามที่พี่สอนเลยนะครับในช่องนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากันนะครับสวัสดีครับ